เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โฟล์ค caravelle ที ห้า นะครับ เปลี่ยนแผงคอยล์ร้อน เดี๋ยวทำการล้างหม้อน้ำก่อน เริ่มเลยครับ ฉีดครับ สังเกตปฏิกิริยานะครับ อันนี้จะเป็นออยเกียร์ แล้วก็จะเป็นแผงหม้อน้ำนะครับ แผงหม้อน้ำตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ของโฟล์ค ที ห้า เดี๋ยวเราไล่ขอบก่อน หลังจากเราฉีดน้ำยาแล้วนะครับ ก็ทำการทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง เปิดเครื่องนะครับ หัวของเราจะเป็นหัวฝอยแบบนี้นะครับสำหรับล้างแผงฟินคอย หลังจากล้างเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกัน ดูนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมซูมดูให้ใกล้ๆ ตัวท่อต่างๆนะครับ ที่ถูกน้ำยาล้าง สังเกตนะครับ ตัวนี้จะไม่ด้านนะครับ สีอลูมิเนียมที่ล้างแล้วจะไม่ด้านนะครับ มีความเงามันวาวในตัวก็คือเหมือนที่แผงใหม่ๆเลย เป็นกระบวนการมาตรฐานนะครับ ที่ลูกค้ามาใช้บริการทางเราเราก็จะจัดการให้ทุกคัน เดี๋ยวมีคันหน้าผมทำคลิปให้ดูเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับผม